เฮ็ดหยังครับ
กินเห็ด
สวัสดีครับพี่น้องครับ จุ้ย สุรชัย วิถีบ้านนา มาล่ะครับ บ่ได้พ้อพี่น้องโดนโดน คลิปนี้พาพี่น้องมาเก็บเห็ดอยู่ริมนาเจ้าของเลยล่ะครับ เห็ดปวก เขาเอิ้นเห็ดปวกหยังเกาะ น้ำแกงติ เห็ดปวกน้อยครับพี่น้องครับ เห็ดปวกน้ำแกง วันนี้ญาติพี่น้องเก็บไปแล้วมื้อวานครับ มื้อนี้ออกใหม่ น่าจะออกมามื้อเช้านี่ ได้ประมาณแกงหนึ่งแล้วครับ พุ้นอยู่ข้างในก็มีนะครับ อยู่ข้างใน นี่พี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง งามครับ <coughs> นี่ข้างใน ข้างในเต็มเลยครับ เอ้ย พุ้นน่ะ ให้คุณหนุ่ยเอาครับ ให้คุณหนุ่ยเอา นี่ครับ อยู่ริมนาครับ ออกอยู่ใต้ต้นอีทอน อันนี้นาเจ้าของครับ สวนนี้ปลูกกกยาง ปลูกพะยุง ปลูกแคนา ปลูกไม้ป่าครับพี่น้องครับ ไว้แต่เก็บเห็ดคือว่านี่ล่ะ อยู่ในป่านี่ก็หว่านเชื้อเห็ดไปแล้วครับพี่น้อง เชื้อเห็ดป่า เห็ดระโงก เห็ดน้ำหมาก เห็ดไข่ แต่ว่าใบมันยังน้อยอยู่ครับ แต่ว่ามื้อนี้มาเก็บหม่องนี้ครับ เก็บอยู่ข้างหนทาง นี่ แกงกินเว็นพอดีเนาะ สุดยอดเลย เราได้อาหารเว็นแล้วครับพี่น้องจ๋า นี่ครับ นี่ เห็ดปวกน้อย อยู่บ้านผมเขาเอิ้นเห็ดปวกน้ำแกง หมู่ผมมาเก็บเลยล่ะครับ มื้อวาน เห็นมันถ่ายรูปยั่วผมอยู่ นี่ครับ ปกติเขาสิได้เอาเสียมขุด เดี๋ยวผมสิดึงเอา โอ้ ใกล้สิเฒ่าแล้วเด้อนี่ นี่ครับพี่น้องครับ แกงใส่บักติ้วเด้อพี่น้องเด้อ ปลาแดกเนี่ย โอ้ย แซ่บ อยู่ข้างในเป็นคุณหนุ่ย หญ้าคาเด้อ เราใช้เสียมน้อยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ในการเซาะสวยงาม
อยู่ข้างในอีก
โอ้ ได้แกงหนึ่ง งัดขึ้นมาเลยครับพี่น้อง งัดทั้งงัดเลย เฮ้ย เอ้ย เอ้ย เสียมหักเด้อ โอ้ ได้กำหนึ่งครับ
เอาว่าเขาเก็บอยู่นี่อยู่
แม่น อยู่ข้างหลังเฮานำ อยู่ใต้กกตาด นี่ครับพี่น้อง
บ่ได้น้อยเด้อ
บ่ได้น้อยเด้อครับพี่น้อง นี่จ้า ชื่อเอ้ย ขาดครับ บ่มีเสียม ฮึด ฮึด ชุบ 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 นี่ขาดครับ ขาดอีกแล้ว ฮากมันก็แซ่บครับ แต่ว่าก็ล้างยากแหน่จักหน่อย นี่ อันนี้มาเคลียร์พ้อ อู้นั่น อู้นั่น นั่น นั่นดีครับ เห็นอีกแล้ว มีอยู่ มีอยู่ นี่ครับพี่น้องครับ สองดอก มีบ่ฝั่งนั้น โอ้ ย่างเหยียบป่าเขารองนายกด่าข้อยแล้วบัดนี้ ฟากนั้นเรายังไม่เห็นนะครับ ไม่ ไม่ ต้องดูครับพี่น้องครับ ต้องดูว่าเขาฉีดยาฆ่าหญ้าหรือเปล่านะครับ ถ้าเขาไม่ฉีดก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าเขาฉีดยาฆ่าหญ้าก็เรียบร้อย เอาเนาะสินแหละครับ ตั้งกล้องลุยแล้วครับ อันนี้คือมะนาวใช่ไหม
ไม่รู้
โอ้ my god
ยังเยอะ
นี่ครับพี่น้อง เราจะเอาไปแกงกินเว็นนะครับ เปลี่ยนกะกันเก็บ กะมื้อวานครับนี่ อันนี้กะมื้อนี้ครับ มื้อวานนี่มันออกบ่หมด โอ้ เฒ่าเว้ย
ข้างบนนี่บ่ ข้างบน กำลังขึ้น
กำลังขึ้นจังได้ มันอีหวังไม่เห็น
นี่ กำลังขึ้น
เออ หนามตัวนี้
ดง ดงผิว ลงข้างไปตอนนี้
มันพันธุ์มันม่วงเหรอ มันคือหนามยุบยับ โอ้ มดกระแตก เออ เอาไปเบิ่งปากปูนยัง ปากกระแทกครับ
แค่ไหน
นี่ตัวนี้ นี่ครับพี่น้อง ยังบ่ทันหมดครับ ยังมีต่ออยู่ครับพี่น้อง ยังมีต่อ นี่อยู่ในก้อน เปิดขึ้นมาแล้วครับ ก้อนนี้ครับ นั่นแหละครับ นั่นแหละครับ อยู่ข้างล่างครับ เปิดดีๆ สิครับ
นี่นะ
ข้างล่างครับ ข้างล่างมือคุณครับ
ไม่ เอา
อ๋อ คือสิเน่าหมดหั่น
เอา
โอ้ บังข่อย เอ้า บังข่อยละบาดนี้ เดี๋ยววะ เดี๋ยววะ
เน่า
นั่นแหละครับ ดอกเห็ดแล้วครับนะ ตื่มกันครับ ตื่ม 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 หาตื่มสันตัวเนาะ ย่างไปเบิ่งข้างล่าง รู้สึกว่าเฮาย่างมามื้อหนึ่งเฮาสิเห็นอยู่ นี่ครับแดน ฟากนี่ปลูกป่าครับพี่น้องครับ ฟากนี่เฮ็ดนาข้าวครับ คนละเจ้า นี่คุณนุ้ย นี่ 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 เห็นแต่ต้นมัน นั่น เห็นแต่ลำมัน ดอกมันหายไปไสบุ มันเน่าเตะ
ต่างคนมามึงเนาะ
ห่วย จักเลยเนาะ นี่ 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 อยู่ข้างล่าง ข้างล่างต้นดอกกระเจียว เปิดเบิ่ง แต่ต้นตาลน้อยนะ เปิดดีๆ เออ นั่น ดอกดีหรือดอกไม่ดีครับ แชง ไหนครับ อ๋อ สวยงามตามท้องเรื่อง เขาเก็บหม่องนี้แหละเมื่อวาน
มีคู่เนาะ
อยู่ข้างล่างเลย เออ สัว เป็นไง นี่ สวยงามครับพี่น้องครับ ดูสิก่อน นี่จ้ะ ได้แกงน้อยหนึ่งแล้ว ถ้วยหนึ่งพอดี ยังเบิ่งไปอีก อยู่ฟัง เอาถ้าผุนก็มี อ้าว ยังหลงเหลือครับพี่น้อง
ออกมาหมด
ออกหลาหมู่ เห็ดปวกน้ำแกงครับ ผู้เฒ่าเพิ่นว่า ปีนี้น้ำสิท่วมแฮง มันออกเร็วครับ
เนี่ย
นี่เห็ดปวกน้ำแกงมันหน่อย นี่ดิ ดอกฟักนี่
ไหน
นี่อยู่ฝั่งนี่ครับ มาฝั่งนี่ อยู่ในดินปวกนั่นล่ะ เด้หัวขาวๆ อะ ยังไม่เห็นครับ ยังไม่เห็นครับ เห็นแล้วครับ <laughs> โอเค ครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อน มดกระแตกนั่น สวัสดีครับผม